นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่สนามบินเลิงนกทาอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ To begin our ceremony, please enjoy a graceful traditional performance. ร่วมใจเลิงนกทา The meaning of ร่วมใจเลิงนกทา is United Heart of เลิงนกทา It means that people around เลิงนกทา willing and give a warm welcome to our guests today for the OCA, right? And in this performance, this is Thai Isan local performance. Please enjoy the show.
ครับผมก็เชิญทุกท่านร่วมสนุกร่วม enjoy นะครับกับดนตรีพื้นบ้านอีสานของเราครับ ดอกคูณอีสานนะครับ โดยน้องๆเยาวชนนะครับ จากบ้านกุดคอการนะครับตำบลโคกสำราญของเรานะครับในวันนี้เรามีคณะนางรำนะครับจากทุกหมู่บ้านเลยนะครับ ในตำบลโคกสำราญวันนี้นำโดยท่านนายกมิตรบุญเพ็งครับ นายกของเราครับ เป็นผู้สรรสร้างครับความสนุกในครั้งนี้ครับ
And as you see now, the local Thai Isan band performing now is from Kut Kokan, Ban Kut Kokan, the village in Khok Samran district. It is the gather of people in Ban Kut Kokan to perform this wonderful instrument.
นะครับนี่คือความสวยงามครับผมของลูกอีสานครับ ดอกคูณอีสานของเราครับ
And this is a wonderful ดอกคูณอีสาน Thai local band in Khok Samran district.
ขอเสียงคนโคกสำราญแน่เร็ว